ค่ะดู มะลิที่เราปักชำไป คราวที่แล้วนะคะ อ่าเดือนเก้าดูว่ารากเขาออกยังค่ะ มีเริ่มออกแล้วค่ะ แต่ยังไม่ชัดออกมานิดนึงค่ะ นิดหน่อย เดี๋ยวเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วข้างนอกก็เอาไว้ที่กรีนเฮาส์ค่ะ ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะปักชำ อันนี้อันนี้ก็โผล่มานิดนึงค่ะยังไม่ชัด เดี๋ยวดูกระถางนี้ค่ะ อันนี้โผล่มาแล้วค่ะนิดนึงค่ะ ขาวๆนิดนึง ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะปักชำการปักชำกิ่งไม้เดี๋ยวเอาไว้เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวต้องรดน้ำให้เขา เดี๋ยวเหี่ยวเฉาตายค่ะ ก็โอเคนะคะ ปักชำแบบธรรมดา ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ สองกระถางที่ต้นโตๆนี่ก็เป็นการปักชำแบบควบแน่น ในขวดพลาสติก คราวที่แล้วนะคะ ส่วนนี้ก็ปักชำแบบธรรมดาค่ะ ปักออกมาเรื่อยๆค่ะ มีสามชุด ชุดแรก ชุดสอง ที่ปักชำวันที่สิบ สิบสี่เดือนเก้า แล้วอันนี้ก็ปักชำไปคราวที่แล้วค่ะ ปักชำไปเรื่อยๆ พอ อ่า ต้น ต้นเขาสูง มีกิ่งเยอะนิดหน่อยก็ตัดออกมาปักชำค่ะ มะลิซ้อน ค่อนข้างจะดูแลง่ายอยู่ค่ะ หนาวไม่ตายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาช่วงเดือนสาม เดือนสี่ เขาก็จะเริ่ม แทงใบแทงยอดออกมาใหม่ ค่ะจะให้ดูกล่องนี้ค่ะ พอมีการปักชำไปคราวที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอนวดดินนิดนึงค่ะ เพราะว่ากระบอกดำเรามองไม่เห็นราก เดี๋ยวจะเขี่ยขึ้นมาให้ดูนิดนึงค่ะ รากเขาออกมาเยอะแล้วค่ะ อันนี้คือปักชำไปนานแล้วค่ะ เดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมค่ะ เดี๋ยวต้องกลบดินให้เขาดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำให้เขา โอเคนะคะ ปักชำแบบธรรมดาก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากอะไรใดทั้งสิ้นค่ะ แต่เราต้องคอยดูดินให้ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็หมั่นรดน้ำให้เขานิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะหากิ่งในกระถางนี้มาปักชำใหม่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันยังอ่อนเกินไปค่ะ ไม่ได้ค่ะ กิ่งนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้เลยค่ะ ข้อต่อตรงนี้ ข้อต่อตรงนี้ เอาตรงนี้เลยค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตัดใบออกนิดนึงค่ะ กันคายน้ำค่ะ และตรงนี้จะตัด แค่ครึ่งใบค่ะ ป้องกันการคายน้ำค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ ค่ะจะปักชำในกล่องนี้ค่ะ กล่องกระบอกนี้มีดิน รดน้ำมานิดนึงค่ะ ให้ชุ่มๆ ทำร่องให้เขานิดนึงค่ะ ทิ่มลงไปไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นบาดแผลอีก เดี๋ยวเขาจะเป็นรอยขีดรอยฉีกอีก ก็โอเคค่ะ ก็รดน้ำตามนิดนึง แค่นี้ ทิ้งไว้ประมาณเกือบเดือนค่ะ รากเขาจะถึงจะงอก อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปักชำแบบธรรมดาค่ะ รดน้ำตามค่ะ โอเค เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ปักชำง่ายค่ะ พวกต้นมะลิลามะลิซ้อน แบบเดียวกันค่ะ ต้องเลือกกิ่งก้านที่เขาแบบ ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปค่ะ สำหรับญี่ปุ่นอากาศเขาจะหนาวนะคะ การปักชำช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ หรือประเทศที่หนาวหนาวก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เราพูดเฉพาะไม่มีกรีนเฮาส์ที่ทำความอุ่นนะคะ ก็น่าจะปักชำช่วงที่อากาศอุ่นๆจะดีค่ะ เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด เดือนเก้าประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเรามีกรีนเฮาส์ทำความอุ่นตลอด อากาศร้อนเหมือนเมืองไทยตลอดปีก็คงจะดีเนาะ ก็ทำได้ทุกวันแหละ ขึ้นอยู่ว่าเรามีกิ่งพันธุ์อะไรไหม ก็ทำได้หมดแหละ แต่ที่นี่จะเริ่มหนาวแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสอง ยาวเลยก็หนาวค่ะ
ค่ะวันนี้วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด จะให้ดูกิ่งมะลิที่เราปักชำไปประมาณเดือนสิบวันที่ยี่สิบสอง ดูสภาพวันนี้เขาก็ใบเขาก็สดนะ คงจะติดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง ก็ระยะเวลาก็ถ้านับจากวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบมาวันนี้ก็วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด ก็ประมาณสิบสี่วันนะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงกว่ารากเขาจะติด